อ้าวสวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรตอนนี้รถไฟกำลังจะมาแล้วกทมก็กำลังจะต่อต้านผมจะมาสัมภาษณ์คุณยายหน่อยคุณยายมาขายอยู่จตุจักรนานหรือยังยาย
นานแล้ว
นานแล้ว
แต่ย้ายออกสนามหลวงมาก็มานี่
จากสนามหลวงเลย
จ้ะ
แล้วเป็นยังไงคุณยายขายได้อะไรได้ดีไหม
ขายไม่ค่อยได้หรอกขาย
ขายไม่ค่อยได้เขาจะขอเพิ่มค่าเช่าอ่ะคุณยายตอนนี้ จาก24 ล้านเป็น420 ล้าน คุณยายมีสักล้านไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีมีแต่ตัวเหรอ
มีแต่ตัวร่อนจ้อน
ร่อนจ้อนแล้วคุณยายว่ายังไงล่ะจะมีให้เขาไหมล่ะ
ไม่มี
อ่ะ
ไม่มี
แล้วไม่รู้คุณยายจะได้ขายอยู่เปล่าเนี่ย
ได้ขายก็ขายไม่ได้ขายก็ไม่ขาย
ไม่ขายก็ไม่ขายเหรอคุณยายไม่สู้เหรอคุณยาย
จ้า
อ่ะคุณยายขายนานแล้วเนี่ยสนามหลวงเลยเนี่ยของจริงครับเนี่ยคือประชาบ้านจริงๆเลย ตอนนี้ในอนาคตคนจนจะหมดประเทศแล้วครับมันจะตายกันหมดจะเหลือแต่คนรวยๆ แล้วคุณยายเนี่ยใส่สโลงมาอย่างเงี้ยเนี่ยมาขาย คุณยาย สู้ๆหน่อยนะ สู้ไหม
สู้
สู้นะ
จ้า
โอเคโอเคครับขอบคุณมากครับจากผมอาจารย์ศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรครับ